สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม JaPhacharaนะครับจาก Don't Say No The Series ครับ
ครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับจาก Don't Say No The Series นะครับผม
เริ่มแรกเราอยากให้นะคะจะแนะนำน้องเฟิร์สให้เราทุกคนรู้จักค่ะ
อืม
เฟิร์สแหละครับก็ เฟิร์สนะครับเป็นคนที่ชอบกินของหวานขี้เล่นน่ารักแล้วก็
พูดไม่ดีทุบเลยนะทุบเลยนะปัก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 เลยนะ
เป็นคนที่ชอบเต้นให้ทุกคนดูฮะ
อืมอย่าชงดิอย่าชงถ้าชงได้เต้นนี่ทำไงอ่ะ
เอ้ายังไงเดี๋ยว
เออหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าเป็นชาวเฟิร์สแล้วค่ะเฟิร์สแนะนำจาให้ทุกคนรู้จักหน่อยค่ะ
<laughs> ครับ ครับผมก็อันนี้นะฮะจาพัชระนะครับสวนศรีนะครับผมเขา เป็นคนต้องบอกว่าจริงๆอ่ะที่เราเห็นตรงเนี้ยคือเขาจริงๆเขาเป็นคนขี้เล่นนะเป็นคนขี้เล่นแบบขี้เล่นมากเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงมากแต่ว่าแบบพอเวลาทำงานเขาจะมีความแบบ keep look แบบว่าหล่อๆจะมีความเป็นเลโอเขาจะมีความเป็นเลโอทุกครั้งที่แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่ามันเขา ดูมีเสน่ห์เพราะว่าแบบเขาปรับตัวในทุกๆสถานการณ์ด้วยแบบได้ดีอะไรอ๋อต้องเรียกว่าวางตัวเรียกว่าวางตัวได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ คนชอบถามบ่อยๆว่าแบบจาเหมือนกับเลโอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอบได้แบบตรงๆแบบว่าตอบได้แบบเต็มปากเลยว่าแบบไม่เหมือนแบบไม่เหมือนเลยเพราะว่าแบบจาจะเป็นคนที่แบบ ขี้แกล้งอ่ะพี่อย่างเมื่อกี้คือน่าจะได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนขี้แกล้งแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบถ้าเลโอเขาจะดูแบบสุขุมแบบว่าเท่ๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ละเอียดยิบเลยเป็นไงล่ะ
อืม
อืม
เรื่องนี้จากกับเฟิร์สนะคะรับบทนำเป็นเรื่องแรกเลย
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็กดดันไหม
พูดถึงว่ากดดันไหมก็กดดันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็คิดซะว่าเราแบบเราทำดีที่สุดแล้วส่วนเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยก็ต้องยกทั้งให้ฝั่งมีวายเลยครับที่เขาพาเราไปเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วก็ทำความเพราะเราต้องทำความเข้าใจกับบทให้มันเยอะขึ้นเพราะว่า เราต้องเหมือนเราเรื่องที่แล้วอาจจะเห็นตัวละครของเลโอได้แค่มุมเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราจะเห็นได้ทั้งหลายมุมเลยทั้งมุมที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับเฟียสมันจะมีพัฒนาการตัวละครที่เปลี่ยนไปครับเลย ผมคิดว่าเป็นเรื่องยากแต่ว่าก็ไม่ยากครับเพราะว่าเราได้เรียนเวิร์กช็อปกันแล้ว
อืม หล่อมากครับเป็นหลักการเขาดูมีหลักการเท่
หรอ
นะครับผม ก็สำหรับผมมันยากใช่ไหมครับยากไหมใช่ไหมครับผมรู้สึกอ๋อเตรียมตัวยังไง
ตัวยังไงแล้วกดดันไหม
ใช่ ผมรู้สึกว่า พอได้รับบทเนี้ยมันเหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งของการแสดงของนักแสดงแบบเราครับมันเหมือนกับว่าหน้าที่เราเพิ่มมากขึ้นแล้วจากเมื่อก่อนเราอาจจะไปรับเชิญอย่างเงี้ยครับอาจจะเข้ามาเล็กๆน้อยๆบทอาจจะยังไม่ต้องใช้ character ที่ชัดเจนอะไรมากครับผมแต่ว่าพอมาเริ่มเป็นตัวหลักหน้าที่ก็เพิ่มมากขึ้นครับผมหนึ่งพอเราเป็นตัวหลักเนี่ยเวลาออกไปนะสื่อออกไปก็จะเป็นเราทุกอย่างมันก็คือ คนที่ดูก็จะ รู้แล้วว่าแบบว่าเราแบบเป็นยังไงบ้างเอออันนี้คือความรู้สึกเราเราจะรู้สึกว่าเราอยากให้แบบสื่อออกไปแล้วแบบทุกคนแบบ ทุกคน happy อย่างเงี้ยครับเราก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าค่อนข้างกดดันแล้วก็ทำการบ้านแบบค่อนข้างเยอะใช่ครับผม
เรื่องนี้นี่ซีนที่ยากที่สุดของเรานี่คือซีนร้องไห้เลยหรือเปล่า
อืตอนแรกอะผมอะ ต้องบอกอย่างนี้ตอนแรกผมอะค่อนข้างจะกลัวซีนดราม่าซีนร้องไห้เพราะรู้สึกว่า ตัวเองเล่นไม่ค่อยได้เรื่องของซีนดราม่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทางพี่เมย์อะจะแบบพูดว่าแบบเอ้ย แบบ เราอะลองไปจริงๆอะเฟิร์สอะเป็นคนที่เล่นเล่นดราม่าพอได้แต่ว่าอยากให้ไปแบบไปโฟกัสเรื่องของแบบซีนแบบว่าแบบหวานๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกชีวิตจริงคือผมไม่ค่อยกล้าแสดงออกเรื่องแบบความรักเรื่องขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือส่วนใหญ่เขาจะแบบมาอ้อนมีคนมาอ้อนหรือว่ามีคนมาเข้าหามากกว่าเราก็เลยแบบไม่ค่อยเก่งพี่เมย์ก็บอกว่าอยากให้ไปเติมตรงนี้มากกว่าครับผมแต่ถามถึงว่าซีนดราม่ายากไหมจริงๆก็จริงจริงๆมันยากครับถ้าสมมติว่ามีพี่ๆเขาถ่ายเบื้องหลังเอาไว้นะก็จะเห็นว่าแบบ ค่อนข้างจะหลาย take แล้วก็มีการแบบมีการบิ้วมีการทำอารมณ์ก่อนที่จะเข้าซีนทุกครั้งครับก็ค่อนข้างยากยากยากเลยแล้วก็เหนื่อยครับ
อืม มีร้องหนักกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
จริงๆเฟียสมีร้องแบบหลายอารมณ์ค่อนข้างเรื่องนี้ค่อนข้างจะหลายอารมณ์ถ้าพูดแล้วเหมือน spoil แต่ว่าบอกได้นิดนึงว่าหลายอารมณ์มีทั้ง โอ้ยพูดก็ spoil อยู่ดี
เออเนี่ยทุกคนรอให้หลุด spoil เนี่ย
เอาเป็นว่า มันมีร้องทุกแบบ
อื
น้ำ
ม
ซึมซึมจนถึงแรงอะไรอย่างงี้ครับประมาณนั้นดีกว่าบอกประมาณนั้นครับเดี๋ยวจะหลุด spoil กว่านี้แล้วจะรู้กันหมดเลยว่าดราม่าถึงไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
จ้าคะเรื่องนี้คือแบบมันมีแต่คน
ครับ
confirm ว่าแตกต่างจากจาตัวจริงมากเลยลีโอเนี่ยเออพอเราต้องมาเป็นลีโอแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
อืพอเราเข้าซีนหรือว่าเราได้เป็นเลโอเนี่ย คือสิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยนะมันเป็นอัตโนมัติเลยก็คือน้ำเสียงที่ผมปรับไปเป็นเลโอเลยโดยอัตโนมัติผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันบางทีมันจะเกิดจากการที่แบบว่าเวิร์กช็อปบ่อยหรือเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรา
อินไหมอินไหม
ใช่เราอินหรือว่าเราใช้ช่องเสียงที่เออตัวพอเราใช้ช่องเสียงเนี่ยปุ๊บเลโอมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย
โอ้โหลีโอมาเลย
ใช่มันก็เลยอาจเป็นว่าแบบ เออเราจะรู้ว่าอันนี้คือเราเป็นเลโอนะแต่ว่าเราก็ต้องปรับทำความเข้าใจเลโอด้วยครับก็ต้องคือต้องเข้าใจทัศนคติตัวเลโอคือต้องอ่านบทซ้ำๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่าความต้องการของเลโอจริงๆเขาคิดยังไงเขาเป็นยังไงครับ
อืม
มีแฟนคลับเขาทวิตว่าอยากมีเลโอเป็นของตัวเอง
อ
เ
อืม
ืม
ออเฟียสว่าไงเฟียสว่าไงเขาอยากมีเลโอเป็นของตัวเอง
อันนี้ผมเห็นบ่อยครับผมไม่เถียงครับ อ่าเลโอในจอได้ครับแต่ว่านอกจอไม่ให้ครับนอกจอห่วงครับผม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
มีแบบว่าเวลาเขาทวิตเตอร์ถึงเราเนี่ยมีอันไหนบ้างที่เรารู้สึกแบบเอ้ยอยากรู้จังเลยว่าทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้บ้างคะมีเอ๊ะมีอะไรบ้างไหมหรือว่าชอบ
อืม อืม
อืม
ก็จริงๆเราก็แบบ คือบางอันเหมือนมีคำถามแบบว่าเป็นแฟนคลับเงี้ยเขาก็จะถามว่าเอ้ยจริงๆแล้วทำไมถึงไปแบบว่าเฟียสทำไมถึงแบบว่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลโอทำไมถึงแบบไม่ทำแบบนี้หรือทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเราก็อยาก
เราก็ตามอ่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆตามอ่ะเราอยากจะบอกแต่ว่าแบบเอ้ยถ้าบอกก็ spoil เราจริงๆเราอยากจะบอกว่าเนี่ยมันคือปมแล้วอยากให้ไปดู EP ต่อไปมันจะแบบมันจะคลายปมว่าตรงเนี้ยทำไมยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ บางทีเราอยากไปอธิบายเนาะว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพื่ออะไรเขาก็มี
อืม นี่จะหลุดพิมพ์หลายรอบแล้ว
เขาก็จะมี ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกจะมีความหมายของเขาของการแสดงว่าทำไมเลโอถึงทำแบบนี้ครับ
อืม
ก็ต้องรอติดตามกันจนจบไปจะได้
ใช่ครับ
ครับ
รู้ใช่ไหมคะทีนี้ไลฟ์สไตล์ของเราสองคนต่างกันไหมคะ
อืม
จริงๆอันเนี้ยคิดว่าต่างแต่ว่าเอ้ยแต่มันต่างในความไม่ต่างเรื่องของตรงที่ไม่ต่างผมคิดว่าเรื่องของกีฬาจาชอบเล่นกีฬาผมก็ชอบเล่นแต่ว่าเรื่องของถ้าเป็นไลฟ์สไตล์สำหรับผมแบบว่าที่ไม่เกี่ยวกับกีฬาก็ผมคิดว่าต่างนะผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า ออกไปเที่ยวข้างนอกหมายถึงว่าเที่ยวแบบบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปชอบเก็บบรรยากาศเก็บอะไรพวกเนี้ยไว้ครับชอบดูหนังอะไรเงี้ย
มีชวนไปหรือยังมีชวนนายแบบไปหรือยัง
อืมคุณว่าให้ผมไหมคุณว่าให้ผมไหมยังไงล่ะ
ว่างตลอดครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะชวนไปเลยครับ
เขาไปหลายที่ไปสวนสมเด็จอ่ะไปสวนรถไฟ
อืม อ่าใช่ไปสวนรถไฟมาปั่นจักรยานครับ
อ๋อนี่คือไปมี
ช่วงนี้เขาเปิดปั่น
activity กันมาแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้สลับร่างกันหนึ่งวัน
ครับ
ถ้าเราอยู่ในร่างอีกคนนึงเนี่ยเราจะออกไปทำอะไร
อ่าคุณจะพาผมไปไหน
ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์มันต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ผมนะฮะอืม อาจจะพาเขาไปเดินเล่นใน ไหนดีอะ ในร้านหนังสือแล้วกัน
อืม
อ่า
เพราะว่า
อันนี้เขาแนะนำหนังสือ
เพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าเวลาผมไปเดินห้างบางทีผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีรอแม่รอพี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไปเดินไม่รู้ว่าทำอะไรนะแต่ก็เดินเข้าไปดูเฉยๆดูหนังสืออย่างเนี้ยบางทีมันเราจะเจอหนังสือที่รู้สึกว่า มันเข้ากับตัวเราในสถานการณ์นั้นนะครับก็อาจจะแบบอยากให้เขาไปหยิบมาอ่านเล่นๆเผื่อเขาจะแบบเออชิลๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะได้มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับเราได้
ใช
อื่มเขาชอบอ่านหนังสือคือเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ยพี่ตรงที่ ผมเอา <laughs> จะบอกว่าตัวเองไม่อ่านหนังสือมันก็ <laughs> ดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แต่ เราก็อ่านบ้างแต่ว่าเราเป็นคนชอบเสพอะไรที่มันเคลื่อนไหวชอบเสพเป็นภาพเคลื่อนไหวชอบเสพแบบบรรยากาศอะไรพวกนี้มากกว่าแบบถ้าเป็นเรื่องของความรู้เราอาจจะเป็นแบบ
อืม
เป็นดูในสถานที่จริงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตรงนั้นมันซึมเข้าเราง่ายกว่าครับผมแต่ถ้าจะเอาเขาไปไหนผมแบบว่าถ้าเปลี่ยนร่างกันใช่ไหมครับ
สลับร่างกันอ่า
ผมอย่างแรกที่ผมจะไปก็คือไปสวนสนุก
อืม
ใช่ผมเพราะว่า
นี่ยังสนุกไม่พออีกเหรอ
<laughs> คือเขาชอบ <laughs> เขาชอบอ่านหนังสือไงเหมือนกับแบบว่าเมื่อกี้เขาจะพาผมไปอ่านหนังสือซึ่งแบบผมแบบไม่ได้คุณเราต้องไปเที่ยวเราต้องแบบไปสนุกกันข้างนอกแล้วอะไรอย่างงี้แบบอยากให้เขากรี๊ดกรี๊ดดังๆเลยอยากเห็นเขากรี๊ด
ดูจากคลิปที่แล้วนะฮะอยู่ตรงนี้ โอ้บ่อยๆบ่อยๆ
จริงเหรอคุณไปบ่อยเหรอ นี่
เอาแต่ต้องไปด้วยกันแล้วล่ะถ้างั้น
สนุกดรีมเวิลด์ไปไม่รู้กี่รอบนะ
จริงเหรออันนี้คือเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าผมไม่เคยไปเลย ไม่เคยแบบ
ไม่เคยไปดรีมเวิลด์อะไรเงี้ยไม่เคยไปสวนสนุก
ไม่เคยไปสวนสนุกครับถ้าเป็นสวนน้ำอาจจะมีปลาปลายตอนเด็กๆครับผม
อ๋อ One Fine Day ไหม
อันนั้น
One Fine Day ไหม ต้องพาอ่ะเรามี
<laughs>
One Fine Day
เอางั้นเลยนะ
เดี๋ยว One Fine Day ถ้ามีโอกาสเราจะชวนน้องสองคนไปเที่ยวสวนสนุก
อ่าได้เลยครับ
ได้
ดีไหม ได้ข่าวว่าน้องเฟิร์สชอบ BTS มาก
ใช่ครับผมชอบมากครับ
ถ้าเลือกเพลงมาให้เต้นหนึ่งเพลง
อืม
จะเลือกเพลงอะไรของ BTS มาเต้น
อ่า
เราเลิฟ
จริงๆผมอะก็แอบแบบแอบเต้นตามหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็คงเป็นเพลง Butter มั้งครับ
อืม
มันเพราะดีมันนุ่มหูดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมชอบ
แล้วก็จะมาเต้นเพลงนี้ให้ทุกคนดูด้วย
เอ้
อืม
ย ยังไงล่ะผมดูโอ้โห <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูครับลองดู
เราดูคือจะเต้นเลยใช่ไหมคะ
อ่ะหมายถึงว่าเปิดฟังครับผม <laughs> อายเขินพี่
<laughs>
เดี๋ยวเราลองดูเผื่อมีโอกาสละกัน
อ่าได้ได้ครับผม
แล้วของน้องจาคะมีแบบว่าทางเฟิร์สมีมาชวนฟังเพลงของ BTS บ้างไหม
มีครับปกติผมมาฟัง BTS ไว้เขาไว้อยู่แล้วเพราะว่าผมชอบใน Electric Music ของเขาแรกๆครับพวก Boy With Love หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆเขาเริ่มมีภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ฟังจากพี่ของผมเนี่ยแหละครับตื่นเช้ามาทุกวันพี่ผมก็จะเปิดเพลงวนอยู่งั้นน่ะ จนผมร้องเป็นอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมร้องเป็นเพราะว่าพี่ผมห้องตรงข้ามเนี่ยเปิดแบบเปิด BTS วนเลยครับแบบวนแบบ
อืม
วนทั้งวันนะฮะผมก็เลยแบบเออได้รู้จัก BTS ได้ซึมซับครับ
แล้วทางฝั่งของจาค่ะมีเพลงหรือมีแบบศิลปินที่ชอบบ้างไหมคะ
ศิลปินที่ชอบแหล้วของผมก็จะเป็นวงดนตรีแบบเช่นเลนี่
อืม
หรือว่าจะเป็นเพลงฮอนหรือว่าโดยผมจะมีหลากหลายแนวครับอย่างเช่นเลนี่กับฮอนจะเป็นแนวแบบเป็นป๊อปเป็นเขาเรียกว่า R&B แต่ว่าจะอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือจะเป็นแรปแบบ R&B ก็คือจะเป็น Post Malone อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมไหนลองแนะนำเพลงของเรนนี่ให้เราสักเพลงสิ
เลนี่อะครับเพลงที่ชอบที่สุดเพลงที่ชอบที่สุดที่ทำให้ผมได้รู้จักเลนี่นะครับก็จะคือI Love You So Bad ครับ
อืม โอเคสองคนนี้ก็คือชอบดนตรีคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับ
เราสองคนนะคะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนละ
อืมก็
รู้จักกันมานานแค่ไหน
2 ปีเลยหรือยังอ่ะเลยยัง
สอง ประมาณ
ประมาณ
2 ปีกว่าเอ้ย
ปีจะสองปีใช่
ปีกว่าจะ 2 ปีครับใช่
จากวันแรกจนถึงวันนี้ค่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง
มันผมว่ามันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเหมือนกับพอเวลาเรามีคนที่เรารักมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยๆปรับตัวครั้งแรกที่เราเจอกันเราจะ มาครึ่งๆกลางๆก่อนสำหรับผมอะ ก้าวคนละแบบไปคนละครึ่งครึ่งขาก่อนอะไรอย่างงี้ว่าเอ้ยได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรื่อยๆต้องทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้วยกันบ่อยๆเริ่มสนิทกันมากขึ้นมันจะเริ่มก้าวขาเข้าไปแบบว่าหากันทั้งสองขาเริ่มรู้สึกว่าอ่ะคนนี้เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นเขาเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรับกันได้เริ่มแบบเริ่มรู้ใจกันแล้วว่าต่างคนต่างชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะทุกวันนี้ผมก็ ไม่รู้ผมเปลี่ยนนะแต่ผมก็ไปเรื่อยๆของผมผมชอบแบบไหนผมก็ไปไปนู่นไปนี่คุณว่าเปลี่ยนไหม
สำหรับผมผมคิดว่าไม่เปลี่ยนครับตั้งแต่วันแรกมันเหมือนกับว่า เหมือนเรา เลี้ยงปลาตัวหนึ่ง ถ้าเราใกล้เขามากๆอะเราจะไม่รู้หรอกว่าเขาจะโตเมื่อไหร่เนี่ยเราเหมือนเราใกล้เขามากเราก็เห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่เราเลยคิดว่าผมเลยคิดว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับ
อืม
ถ้างั้นนะคะ ถ้าให้จา บอกอะไรกับเฟิร์ส จาอยากจะบอกอะไรกับเฟิร์สแบบเหมือนที่ไม่มีเฟิร์สอยู่ตรงนี้ให้มองกล้องแล้วบอก
เดี๋ยวผมปิดตา
บอกอะไรกับเฟิร์สเหรอครับ
ปิดหูด้วยสิ
อ้าวเราต้องปิดหูแล้วไม่ได้ปิดตาโอ้โห
อ่าดูสิจาจะว่ายังไง
แย่เลย
อ่า พาผมไปเที่ยวด้วยครับ
สั้น
สั้น
ผมชอบไปเที่ยวครับผมชอบไปเที่ยว
ๆอ่าแล้วเฟิร์สล่ะคะ เหมือนไม่มีจาอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ครับผม ครับ ผมก็คงจะบอกว่า เราค่อนข้างผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะก็จริงๆผม อยากให้เราโตไปด้วยกันครับผม อะไรที่แบบว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็อยากให้คุยกันเยอะๆ เรามากันถึงขนาดนี้แล้วอ่ะมัน เรียกว่ามันทิ้งกันไม่ได้แล้วอ่ะผมก็ทิ้งเขาไม่ลงอะไรเงี้ยครับผม ก็ รักมากๆครับผม ไปด้วยกันด้วยครับ
นี่ค่ะโอเคก็อยากให้เราฝากถึงด้อมจิ๋วใช่ไหมคะแฟนคลับของเรา
ๆครับ
ฝากถึงด้อมจิ๋วกันหน่อยค่ะ
ก็อยากขอบคุณนะครับด้อมจิ๋วที่คอย support พวกเราทั้งสองคนเลยคอยดูแลเราดีมากส่งอะไรมาให้ทานแล้วก็เวลามีงานหรือกิจกรรมอะไรก็คอย
ครับผม
support ตลอดก็ เรารู้สึกว่า เป็นครอบครัวจริงๆนะ มันดีมากเลยที่มี ใครสักคนหนึ่งหรือมี คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คอย support เราทุกเมื่อคอยรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคอยดูแลเราก็ อยากขอบคุณจากใจจริงครับ
อืม ครับก็ รถแง่นเข้าไหม <laughs> ครับผมก็ ขอบคุณด้อมจิ๋วมากครับผมก่อนหน้าที่เป็นด้อมจิ๋วเนี่ยเราก็ไม่มีด้อมเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าคำว่าด้อมจิ๋วคือเขามีก่อนที่เราจะตั้งชื่อเป็นด้อมจริงๆอยู่แล้วเพราะว่าด้อมมันค่อนข้างจะน้อยน้อยเดียวมีแค่นี้เป็นกลุ่มเล็กๆใช่จนตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกก็โตไปด้วยกันครับไม่ว่าผมกับจาโตไปด้วยกันหรือว่าด้อมเนี่ยก็โตไปด้วยกันก็
แต่มันก็จะเติบโตไปเรื่อย
ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆขอบคุณแบบว่าทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมรักเสมอครับผมขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ครัับ
บ